อ่ะสวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Tan Tennis นะครับ ก็วันนี้ได้พี่นัทย้ายมาเป็น เอ่อนักดาบเบอร์หนึ่งของที่นี่ละ
เออ
นะครับแล้วมีน้องพัดเป็น background ของวันนี้ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นขึ้นไปคุยไปนะครับเดี๋ยวจะมาตอบคำถามที่ได้รับมาจากใน Instagram นะครับ อ่ะเรามาเริ่มกันดีกว่าพี่นัท
ครับ
เอา basic ก่อนแล้วกัน แล้วเดี๋ยวค่อยไปแบบ
อ่า
advance เนาะ อ่ะ ควรจะ เปลี่ยนเอ็นบ่อยขนาดไหน
โดยปกติ ไม่ว่าจะตี ชั่วโมงเอออาทิตย์ละกี่ชั่วโมงก็แล้วแต่ก็คือ ทุก สองถึงสาม เดือนเราควรจะเปลี่ยนเอ็นสักครั้งหนึ่งในกรณีเป็นเอ็น poly ครับเพราะว่ามันจะ สูญเสียความยืดหยุ่นไปเรียบร้อยแล้วเรื่องที่เราเรียกกันว่ามันเอ็นมัน dead ซึ่งเอ็น dead เนี่ยมันยังมีผลทำให้เราตีแล้วเจ็บได้ง่ายว่าเอ็นมันไม่ยืดหยุ่น control บอลก็จะเสียไป power ก็เสีย spin ก็เสียด้วยความที่มันไม่ยืดหยุ่นไม่ snap back
อืม
ก็เลยจะแนะนำให้เปลี่ยนทุก สองถึงสาม เดือน แต่ในกรณีที่เป็นเอ็นชนิดอื่น multi หรือว่าเป็น natural gut พวกนี้มันจะ คงความยืดหยุ่นได้ดีกว่าได้นานกว่าก็อาจจะ ครึ่งปีหรือนานกว่านั้นก็ได้ถ้าถ้าตราบใดที่เราตีแล้วถือว่าเอ็นมันยัง ยังให้ตัวได้อยู่ ก็ตีไปเรื่อยๆจนขาดก็ได้
อืม
อ่า
แต่ส่วนใหญ่ก็จะขาดขาดก่อนหน้านั้นอยู่แล้ว
ใช่แต่ส่วนใหญ่พวกนั้นมันขาดก่อนอยู่แล้วที่เอ็นมันขาดง่ายไม่
ที่บอก เอ็น dead ก็คือ เอ็น มันตายแล้วถูกไหม
ใช่
และ เอ็น dead กับ เอ็น หย่อนต่างกันไหมมันคนละแบบถูกไหม
คนละแบบ
อืม
เอ็นที่มันยังยืดหยุ่นได้เนี่ยเวลา ตึ้งมันก็จะดีดกลับเวลามันยืดยืดลงมามันจะยุบแล้วมันก็จะดีดกลับแต่เวลา เอ็น dead ยืดลงมาแล้วมันก็จะไม่มีแรงดีดมันจะเหมือนสปริงที่ยืดออกไปแล้วเอ็นที่มันยังไม่ dead มันจะเหมือนสปริงที่แบบยืดออกไปแล้วมันก็ดีดกลับ
อืม
เข้าที่เดิม
แต่ส่วนใหญ่เราสมมติเราขึ้น เอ็น poly อย่างเงี้ย
อ่า
ส่วนใหญ่มันหย่อนอยู่แล้วถูกปะขึ้นไปสมมติตีไปสักสามสี่วันอาตีสักสองอาทิตย์ก็ได้ยังไงมันหย่อน
ใช่ อ่ายังไงมันก็หย่อนใช่
อยู่แล้วแต่ว่าถ้ามันยังไม่ dead มันก็ยังจะ
ย่ามันก็ยังตีได้ใช่
ยังจะมีความเด้งแต่ถ้า dead ก็คืออาจจะคิดภาพเหมือนกับเอ่อกางเกงที่มันยืดแล้ว
อ่าเหมือนยางกางเกงที่ยืดแล้วแล้วมันหลวมใส่ยังไงก็ไม่กระชับแล้วประมาณอย่างนั้น
อ่า อืม ซึ่งข้อเสียก็คือพอมันไม่สะท้อนบอลกลับไปมันก็มีโอกาสเจ็บเพราะว่ามัน
อ่า
พอมันไม่เด้งอย่างเงี้ยเราก็ต้องไปเค้นแรงตัวเองไปฟาดเองมันก็อาจจะทำให้เจ็บแขนได้
อ่า เข็นแรงเออ เออ
นะครับ อ่าเพราะฉะนั้นประมาณ สองสาม เดือนไม่ควรเกินสามนะ
ประมาณนั้น
อ่าเวลาซื้อไม้ใหม่มาอย่างเงี้ย มันจะเป็นด้ามแบบนี้ใช่ไหมมีพลาสติกอยู่
อ่า
อ่า ต้องพัน overgrip ทับไหม
ควรจะเอาที่ถูกต้องคือแกะพลาสติกออกแล้วพัน
อ่า
overgrip ทับ
เพราะไม้เขาออกแบบมาให้เราพันอยู่แล้วใช่ไหม
อ่า ใช่มันจะเป็นอย่างนั้นเพราะว่าไอตัว grip ในเนี่ยมันจะไม่ค่อยดูดซับเหงื่อเท่าไหร่มันจะทำไว้เป็นเพื่อ cushion ให้เราจับแล้วมันไม่ไม่ไม่เจ็บมือซะมากกว่า อ่า ทีนี้อีกอย่างหนึ่งคือเรื่องราคาด้วย
อืม
ถ้าร่างเปลี่ยนในตัวนี้ทีเดียวนะทุกครั้งก็น่าจะล่มจม ล้มละลายไปก่อน เพราะมันจะต้องจ่ายประมาณแบบสี่ห้าร้อยขึ้นไป
อ่าเพราะฉะนั้นใครซื้อไม้ใหม่มา
แล้วก็
หรือเอาไม้มาจากไหนก็ได้ ก็ควรจะพัน overgrip ทับไอ้ตัว
ควรจะพัน overgrip
ไอ้ตัว base grip
อ่าแล้วก็ควรจะแกะพลาสติกด้วย
นะ
เพราะว่าบางที overgrip พันทับไปบนพลาสติกมันอาจจะลื่นแล้วรูด ทีนี้มีโอกาสที่ไม้จะบินหลุดมือ ก็อาจจะเสียน้อยเสียยาก <laughs> ได้เสียค่าไม้ใหม่แทนเพราะไม้หัก
อ่าต่อไป ผมคิดว่ามีคนสับสนกันเยอะเวลาพูดว่าไม้ control ไม้ power N control N power
อ่า
อ่ะสมมุติเราบอกว่า N power เนี่ยความจริงมันคืออะไร
อ่า คือส่วนใหญ่ถ้าเราบอกว่าไม้ power หรือ N power ก็คือไม้พวกเนี้ยหรือ N ตัวเนี้ยมันมี power ช่วยให้เราตีออกไปได้แรงขึ้นโดยที่เราออกแรงเท่าเดิม ส่วนถ้าไม้ control ก็คือมันก็ไม่ช่วย power เราต้องใส่แรงเองเพื่อตีให้บอลมันไปแรงเท่ากันกับไม้ที่มันเด้งกว่า <coughs> วิธีดูไม้ power ไม้ control มันก็ดูง่ายหน่อย ก็คือยิ่งหนายิ่งอ้วน
อืม
มันก็มีพลังช่วยเราเยอะ แต่ถ้ามันผอมมันบางมันก็แรงน้อย เราก็ต้องช่วยไม้เยอะ
อืม
อ่าแต่ถ้าอย่างเอ็นอย่างเงี้ย วิธีที่ง่ายคือถามครับ ถามที่ร้าน <laughs> ร้านควรจะตอบได้
เออ เพราะว่าเอ็นมันมีเยอะมาก ถ้าสมมติดูเนี่ยเราที่ร้านเรามีน่าจะโอ้
ใช่ อ่า แต่ถ้าแบ่งโดยประเภท เอ็น power ที่สุดคือ natural gut กับ multi filament แล้วรองลงมาก็เป็นพวก poly synthetic gut แล้วก็จะไปสุดที่ Kevlar ที่ power ต่ำมากอ่า
อ่านี่ก็เป็น multi นะครับ multi natural gut อะไรพวกนี้ก็จะ
อ่า อ่าพวกนี้มัน
สีประมาณนี้
power เยอะอยู่แล้ว
เออ ก็จะเด้ง
โดยประเภทมัน
ส่วน poly ก็
อ่าส่วนอันนี้ N poly ก็จะเป็นหนักไปทาง
พวกนี้
control ทาง spin power มันอาจจะมีตัวที่ power เยอะบ้าง แต่ยังไงก็ไม่เท่าพวก multi หรือ natural gut อ่า
ซึ่ง เอ็น poly เนี่ยเดี๋ยวนี้มันหลากหลายมากเพราะแบบโหแต่ละแบรนด์ก็มีแล้ว
ใช่ มันเยอะ
ผมว่ามีห้าถึงสิบรุ่นเนาะ
poly ต้องต้องถาม ใช่
อืม
poly มันนับทั่วโลกทุกแบรนด์ทุกรุ่น น่าจะมีเป็นพันนะครับไม่ร้านเองก็ไม่น่ามีใครรู้จักหมดทุกอันอ่ะเอาจริงๆ มันต้องมันยากมากใช่
ใช่ มันต้องลองไปเรื่อยๆเออถึงจะรู้ ซึ่งก็ไปร้านไหนก็ถามคนขึ้นเอ็นแล้วกัน
ใช่ลองถาม
อืม
เจ้าของร้านหรือคนขึ้นเอ็นที่ร้านก็ได้ เขาควรจะตอบได้ครับ
ใช่
มันจะดีกว่าแล้วมันไม่มีไม่น่ามีใครรู้จักหมดหรอกคำถามถัดไป
อืม คำถามถัดไป V-Core ตัวใหม่ขึ้นเอ็นอะไรดี
มีคอตัวใหม่ขึ้นเอ็นอะไรดี
V-Core สองพันยี่สิบหกที่เพิ่งออกมา
ก็เท่าที่ลองเคาะมา เมื่อกี้ขึ้นโทโร่โทโร่ของโทโร่ไลน์ให้ลูกค้าที่ความตึงไม่ได้สูงมาก ก็รู้สึกว่าดีนะ มี feel ที่ดีคล้ายๆกับ Restring Vivo อยู่เหมือนกัน แต่ว่าจะมิ้วกว่า Vivo อยู่หน่อยๆ
นะพี่ว่า character ไม้เป็นไงในตัว V-Core ตัวใหม่
ไม้ค่อนข้าง power และ spin ค่อนข้างเยอะ แต่ว่า
อืมคือให้มันล้น
อ่า ถ้าถ้าเป็นคนตีวงแบบไม่ได้ปั่น topspin จัดๆบางทีอาจจะตีไม่ลงด้วยอาจจะ ว่าไงดีเหมือนมีความรู้สึกว่าตอนที่ลองเองอะไม้มันออกบอลมันออกจากหน้าไม้เร็วมาก
อืม
อ่าส่วนตัวจะชอบขึ้นให้เส้นนอนหย่อนกว่าเส้นตั้งสักหน่อยสองสามปอนด์อะไรอย่างนี้บนไม้วีคอนะ เพื่อให้เราแบบมีจังหวะให้ได้ปัดบอลมันขึ้นมาก่อนเพราะส่วนตัวไม่ให้คนตี spin จัด
อืมส่วนตัวผมว่าไม้นี้ค่อนข้างจะคุมยากเหมือน power มันให้มาเยอะ
เออ power มันเยอะมาก
แล้วก็คือถ้าตี spin ก็ บางทีมันก็คุมด้วย spin ให้บอลมันหมุนลงได้
อืมให้บังคับให้มันมุดด้วย
แต่ประเด็นคือว่าสิ่งที่ไม่ชอบคือบางทีถ้าหน้าไม้ผิดนิดเดียว
มันปิ่นมันปลิว
เออมันบินเลยใช่คือสมมติหน้าไม้เปิดนิดเดียวคือถ้าเป็นไม้อื่นมันก็ยัง
เออ เออ
มันมันก็ยังอยู่
power มันไม่เยอะเท่านี้
ใช่ อันนี้คือเปิดนิดเดียวบอลบินออกไปนู่นเลยอะไรเงี้ยเพราะงั้นมันก็จะคุมค่อนข้างยากแล้วก็ตัวไม้
แต่ถ้าใครคุมได้คือโหดมาก
จริง ส่วนตัวไม้ถามว่าแข็งหรืออ่อน
พี่ว่าค่อนไปทางแข็ง อืมไม่ไม่รู้สึกว่าอ่อนตัวเท่าไหร่
อืม
อ่า
ผมว่ามันก็มี flex ของมันแต่มันมันมันแอบมีความแข็งแบบซ่อนอยู่
อ่า ใช่
ใช่เป็น feel แข็งซ่อนอยู่เพราะฉะนั้นวิธีแก้ปัญหาคือหนึ่ง ถ้าเราไม่อยากให้บอลบินมันก็ต้องขึ้นเอ็นให้ตึงขึ้นถูกไหม
เออใช่
ซึ่งมันก็จะยิ่งแข็งแล้วก็ยิ่งทำให้ sweet spot มันเล็ก
ก็ยิ่งแข็งขึ้นไปอีก เล็กลง
สองก็คือไม่งั้นก็ต้องหาเอ็นที่แบบ power น้อยมาก
อ่า เอ็น low power มาขึ้น
ๆและที่สามารถขึ้นได้ใน tension ที่ไม่ได้สูงมาก
ใน tension ที่เราอ่า
ถูกไหม
ซึ่งมันก็กลายจะกลายเป็น เอ็น โฟร์ Giraffe แต่ feel มันเข้ากันไหม เรายังไม่เคยลอง
<laughs> ซึ่งผมคิดว่า เอ็น power ต่ำและที่ขึ้น tension ไม่ต้องตึงและยังคุมบอลอยู่อ่ะสุดท้ายมันก็เหลือไม่กี่ตัว
เออ มันก็เหลือไม่กี่ตัว
ถูกไหม อ่ะแล้วมี โฟร์ จี Raft แต่ โฟร์ จี Raft อาจจะต้องขึ้นสูงหน่อยนะเพราะมันก็ยังนุ่มอยู่
กลัว feel มันไม่เข้ากับไม้ เพราะว่าไม้มันก็มิ้วอยู่แล้ว
อืม อืม
มาเจอไอ้ตัวนี้น่าจะเงียบกิ๊บเลย
จากที่ลองคือ Resting ไอ้พวก Zero Zero Sync อะไรเงี้ยเข้า
อ่า อ่า เข้าใช่ไหม
Resting Vivo เข้าทั้งที่ก่อนหน้านี้ผมแทบไม่เคยชอบ Vivo เลย
อ่า
อ่าแล้วก็ พวก Toroline ก็
อ่า
ก็ค่อนข้างเข้านะเออเพราะว่ามันตี
เข้า เพราะว่าเมื่อกี้นี่ไง เจ้าของไม้ที่ขึ้นโทรไลน์เดินเข้ามาพอดีเป๊ะเลย
<laughs> เอาไม้มาโชว์หน่อยนะครับ
<laughs>
<laughs> ไม้วีคอ
ไม้วีคอ สวัสดีจ้า
อ่าอันนี้โชว์ อันนี้เป็น วีคอร้อย
สวัสดีค่ะ
แอล ที่เพิ่งขึ้น เอ็น เป็น Toroline สวยงาม ตอนนี้ร้านโล่งละนะครับ อ่าที่ร้านเราเนี่ยก็มีไม้ demo ให้มาลองด้วย พี่ว่าควรมาลองไหม
ก็ควรลองนะ ถ้าถ้าเป็นไปได้แนะนำให้ลองก่อนตี บางทีดูแค่สเปคมันอาจจะดูตัวเลขคล้ายๆกันนะในเวลาใช้งานจริงมันต่างกันพอสมควร
อืม
อย่างพวก อ่าเอาง่ายๆเลย Head เนี่ยหน้าร้อยสามร้อยเนี่ยเขาเยอะมากเลย แต่แต่ละอันตีออกมาจริงมันไม่ไม่ได้เหมือนกันแล้วก็ไม่ได้เข้ากับวงของทุกคนต้องมาลองเอง
อืม
ถ้าเป็นไปได้ถ้า ถ้าหายืมเพื่อนไม่ได้ก็มาที่นี่แหละครับง่ายสุดมีค่อนข้างจะครอบคลุมไม้ในตลาดปัจจุบันแทบทุกอัน
ซึ่งเดี๋ยวนี้แต่ละแบรนด์นี่ก็รุ่นเยอะนะ
ใช่รุ่นเยอะน้ำหนักเยอะ
โดยเฉพาะ Head นี่แบบโอ้โห เยอะมากเหมือนจะ
Head Wilson พวกเนี้ยรุ่นเยอะ
ออกแบบมาให้กับ
ค่อนข้างจะ specific
คนที่ สมมติวงนี้วงนี้อะไรเงี้ยตีมันก็จะไม่เหมือนกันเพราะงั้นก็แนะนำให้ลองก็จะเห็นภาพมากกว่า
ใช่
แล้วพี่ว่าการลองแบบ มีคนตีด้วยมีคนแนะนำแบบสมมติที่ร้านก็จะมีแบบสมมติมาตีแล้วอยากจะยืมไม้ไปตีก็ได้ก็สามร้อยบาทต่อชั่วโมงเอาไปได้สองไม้
อ่าอันนี้มัน
แล้วก็มีอีกแบบหนึ่งก็คือมีคนแนะนำก็จะมีพี่นัทลงไปตี
มีมีคนลงไปตีลงไปแนะนำ หรืออาจจะเป็นแพท
อาจจะมีพัดลงไปตี
อ่า
อะไรเงี้ยคิดว่าข้อดีของการมีคนลงไปตีลงไปแนะนำอันนี้คืออะไร
ก็ถ้าถ้าเป็นมือเก่าที่แบบตีมานานแล้วมีเพื่อนตีอยู่แล้วอันนั้นก็อาจจะเช่าไม้ลองตีเองได้แต่กรณีมือใหม่ที่แบบยังดูไม่ออกว่าอันไหนที่เหมาะกับตัวเองอะไรเงี้ยก็แนะนำว่าเอาคนของร้านหรือคนที่แบบเชี่ยวชาญอุปกรณ์ลงไปด้วย จะบอกได้ว่าไอบอลที่ตีมามาจากไม้ไหนดีกว่า
อืม
อ่ะเราก็อาจจะบางทีอะ ไม้ที่ดีที่สุดมันก็อาจจะไม่ใช่ไม้ที่เขาถูกใจเรื่องสีเรื่องสภาพภายนอกก็ได้เราก็ต้องมาคุยว่าชอบ ไม้รูปลักษณ์แบบไหนเราก็คัดที่ดีที่สุด จากตรงนั้นอีกทีเพราะบางคนก็ กำลังใจก็มีส่วนสำคัญ <laughs> ไม้มันไม่อยากถือเขาก็ไม่ตีอยู่ดี
อืม
เราก็ต้องมา
เนี่ย
คุยกันอีกที
เรื่องสีก็เรื่องหนึ่ง
สีก็สำคัญ
ความชอบเรื่องหนึ่งแล้วก็บางทีตีเองอย่างเงี้ย เราอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยไม้นี้ตีเราชอบ
แต่จริงๆแล้วบอลที่มามันไม่ได้ดี
ตีแล้วรู้สึกดี อ่า
มันก็มีเยอะครับวันอย่างวันนี้ลูกมี demo ลูกค้าผู้หญิงลองก็ ชอบ feel ไม้หนึ่งแต่ ไม้มันก็ไม่ใช่ไม้ที่มันก็เป็นไม้ที่ดีแต่ยังไม่ให้ที่สุดมันก็ติด top สาม top ห้าอะไรอย่างเงี้ยแหละ มันก็มีไม้เขาตีได้ดีกว่าแต่เขาชอบ feel อันนั้นอะไรอย่างเงี้ยก็มีนี้เราก็ต้องคือถ้าเราคนที่ลงไปตีด้วยมีความรู้เรื่องอุปกรณ์เราก็อาจจะปรับเรื่องเอ็นเข้าไปช่วย เสริมในสิ่งที่ไม้มันขาดให้ได้
อืม แต่สมมติตีไม้นี้ดีสุดแต่ดันชอบอีกไม้หนึ่ง
อ่า
และอยากจะได้สิ่งที่ขาดไปของไอ้ไม้นี้ก็อาจจะใช้เอ็นมาช่วยปรับได้
อ่า อ่า ใช่เอาอย่างอื่นไปช่วย
เพราะงั้นก็ถ้าใครสนใจก็ทักมาทางเพจได้
อ่าทักทางเพจหรือทาง
นะครับก็เดี๋ยวจะ
ไอ จี
ใช่ก็จะจองคอร์ตให้
ได้ดี เอ็มมา
ด้วยนะครับแล้วก็ นัด confirm ให้ถ้าใครอยากมาลองแบบมีคนแนะนำคำถามต่อไป
อ่า
ไม้ที่ดี สำหรับพี่คือไม้อะไร
ก็เอาง่ายๆก็คือตีแล้ว คุมบอลได้ ไม่เจ็บแขน
อืม
ตีแล้ววันถัดมาเราไม่ล้า เรา ใช้ชีวิตปกติได้ อันนี้คือไม้ที่ดีสำหรับพี่
อืม
คือบางอันบางคนตีดีดี แต่สุดท้ายเจ็บแขนแขนเดี้ยง นั่นแหละมันก็ไม่ work มันอาจจะดีแป๊บเดียว แต่ไม่ดีระยะยาว
อืม สำหรับผมผมว่าไม้ที่ดีถ้าถามผมผมว่าไม้ที่เราใช้แล้วเรามั่นใจอ่ะ
อ่า
อ่าแบบสมมติจะลงไปแข่ง
อ่า อ่า
ตีสัก เซตหนึ่งอย่างเงี้ย
อ่า
อ่าไม่ต้องแข่งจริงจังหรืออะไรแต่แค่แบบสมมติจะลงไปแข่งนะอ่ะเราต้องเอาไม้เนี้ย ลงไปแล้วเรามั่นใจไม้ที่ทำให้เรากล้าตีกล้าเหวี่ยง
อ่า
รู้สึกตีเต็มแรงเราไม่หลุดอะไรเงี้ย
อ่า
ก็คล้ายๆกับสมมุติเราขับรถแล้วก็อยากจะได้อะไรที่มันแบบเราคุมอยู่อะไรเงี้ย
อันนี้มันก็อยู่ที่แนวการเล่น
อืม
คือถ้าเป็นคนเล่นเซตเล่นเกมก็อาจจะมองแบบนี้
อืม
ถ้าเป็นคนน็อก
อ่าถ้าสมมติคนน็อกเฉยๆอืม
เฉยๆตีเล่นมันก็จะมองอีกแบบ หรืออย่างพี่ ก็ตีเรื่อยๆก็จะมองอีกแบบนึงเออมันก็จะเล่นไม้สบายใช่มันก็เพราะฉะนั้นมันถามแต่ละคนคำตอบมันไม่เหมือนกัน
เราใช้ไม้ที่สบาย อ่า อืม อืมนี่ก็ขึ้น
เราก็อาจจะต้องคุยกับลูกค้าด้วย หรือคนที่จะซื้อไม้ว่าแบบ เขาต้องการอะไร
อืม
เออ
เราคิดว่าหนึ่งคืออ่าเราอาจจะต้องดูว่าปกติเราตีเนี่ยตีกี่ชั่วโมง
ใช่ ใช่
ใช่ไหมตีหนึ่งชั่วโมงกับตีสามชั่วโมงไม่เหมือนกัน
อ่าไม้ที่ได้ไม่เหมือนกัน
สองคือ เล่นเดี่ยวหรือเล่นคู่
เล่นเดี่ยวเล่นคู่เอาไปน็อกเอาไปเล่นอะไรอย่างเงี้ยก็มีผล
อ่า
บางคนตีห้านาทีสิบนาทีนั่งพักอะไรอย่างเงี้ยตีอะไรก็ได้ไม่ไม่จำเป็น
อืม
เพราะว่าแป๊บหนึ่งก็พักแล้ว
อืมอย่างนั้นจะใช้ไม้หนักขนาดไหนก็ได้ใช้ อาร์ เอฟ เก้าสิบเจ็ด ก็ได้ใช่ไหม
ใช่
ถ้าสมมติจะตีแบบสองชั่วโมงสามชั่วโมง เราก็อาจจะต้องหาอันที่หนักพอประมาณแล้วเราก็ยังไหวอยู่พูดง่าย
ยังยื้อไหวยกเว้นว่าคุณจะมีหลายไม้ก็แล้วแต่ชั่วโมงแรกตีไม้หนักชั่วโมงสองไม้เบาลงมาชั่วโมงสามก็ ลงไปแต่ ไม่น่าจะตีได้ดีอ่ะน่าจะเละ
ๆอ่ะคำถามต่อไปนะครับ ช่วงนี้เอ็นอะไรฮิต
ช่วงนี้เอ็นอะไรฮิต
อ่ะ ที่พี่ขึ้นมาวันหนึ่งเฉลี่ยเฉลี่ยต้องมีสิบกว่าไม้ อะไรที่รู้สึกว่าเอ๊ะ ช่วงนี้มาเยอะ
ช่วงที่หยิบบ่อยก็มี Restring Sink Head Hawk Touch
อืม
Hyper G Soft บา Bubble Rat อาร์ พี เอ็ม แล้วก็ Poly Pro
อืมก็
ราวๆนี้
ก็ค่อนข้างจะ basic
Basic ใช่
มีอะไรแปลกๆออกมาเยอะไหม
Basic String มีวันก่อนมีขึ้น Grapple Snake Short Fin
อ๋อตัวใหม่
อันนั้นใช่ อันนี้ก็เป็นเอ็นเหลี่ยมเนาะเท่าที่ลองจับจับดูเออก็มีความโค้ง
เป็นเหลี่ยม มันคือทัวร์มาโกะที่เหลี่ยม
อ่า
ซึ่งมันเป็นเอ็นที่ทำมากะจะให้นุ่ม อ่าแต่นุ่มของแบรนด์มันก็ยัง
ก็ยังมีติดแข็งนิดนึง
มีติดแข็งนิดนึงแต่ว่า control ดีคือแบรนด์นี้มันเน้น control อยู่แล้ว
แต่ก็ มันก็ยังนุ่มกว่ารุ่นอื่นที่เคยลองนะถ้าจะลองเคาะเพราะรุ่นแบบ
ใช่
เอ็ม แปด อะไรเงี้ยก็แข็งเลย
อืม
แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นเอ็นที่ค่อนข้างจะมี vibration เยอะ
อ่าใช่
อ่าก็เลยรู้สึกว่าในไม้ยุคเนี้ยหลายๆตัวมันมิ้วมาก เช่นแบรนด์ Yonex ตอนนี้ค่อนข้างมิ้ว
อืม
อ่าพอใส่นี้เข้าไปดูก็เลยแบบเออเรายังพอแบบจับ จับ feel impact บอลได้บ้างไม่งั้นมันก็มิ้วเกิน
มีอะไรมิวอีก Head ก็ค่อนไปทางมิวแล้วปะ
หลายแบรนด์เลยตอนนี้มิ้ว
อืม วิลสันก็
โอ้วิลสันก็มิ้วเหอะตอนนี้
ด้วยใช่ Blade รุ่นหลังๆก็มิวขึ้นไม่รู้วี
ใช่ มิ้วไหม
สิบ เนี่ยเป็นยังไง
นั่นสิรอดูไป
ดันลอบก็
นันหลอบก็มิ้ว
ลอบก็มิว
เออตอนนี้มิ้วกันเยอะเลย
ใช่ มาบอลแลตก็ทำมิวขึ้นแต่เนื่องจาก
อืม
feel มันยังเยอะอยู่มันก็โอเค
ใช่
อ่ะแล้ว เอ็น Hybrid นะครับตรงนี้เห็นอะไรเยอะ
ไฮบริด ถ้าเอาแบบตีสบาย
คือคนถามไฮบริดเยอะมากแบบอ่ะพี่พี่ว่าก่อนจะไฮบริดอะควรขึ้น
อ่ะ ช่วงสองสามวันนี้
full base ก่อนไหม
ถ้าเป็นไม่ได้ลองดูก่อนว่า ตี full base แล้วรู้สึกยังไงแล้วค่อยมาบอกเราว่า ไอ้ full base อันเนี้ยไม่ดียังไง
อ่า
เราถึงจะเลือกไอ้ตัวที่จะไปคู่กับมันได้
ใช่
อ่า
คือไฮบริดข้อข้อดีมันคืออ่ะสมมุติเราตีเอ็นตัวนี้แล้วเราชอบมากเลยแต่เหมือนมันแบบขาดอะไรไปนิดนึงอาจจะขาด power ไปนิดนึง
อ่า อาจจะ power น้อยไปแข็งไปหรือนุ่มไป
ใช่
เออ
ก็หาอีกตัวที่มันมาช่วยเสริมใช่แต่ถ้าสมมติตั้งธงมาจะไฮบริดแต่แรกอย่างเงี้ยบางทีมันก็
เอาตัวหนึ่งมาช่วยเสริม นั่นแหละ เราก็ไฮบริดให้ได้แต่เราก็จะไฮบริด on ประสบการณ์ของคนอื่น
คือมันก็จะค่อนข้างกว้างอ่ะ
ใช่
มันเป็นอะไรที่กว้างมากเพราะเอ็นก็มีเป็น
เราก็จะเอาแบบ setup ที่คนอื่นเรียกหาบ่อยๆแนะนำไปลองดู
อ่ะแล้วมีอะไรที่ช่วงนี้เห็นบ่อย
ก็ถ้าเป็นไฮบริดช่วงนี้ก็จะเป็น เอ็กซ์ วัน Biphase กับ Alulaf ที่ขึ้นเยอะ
อืม ซึ่งก็อันนี้เรียกว่าเป็นตัว basic
ซึ่งก็เป็นไฮบริดยอดนิยม
ใช่
เออ
แล้วก็ feel ดี
ใช่ ขาดง่ายหน่อย
นี่เป็น เออเป็นสองคู่นี้ ซึ่ง feel มันก็จะคล้ายๆกับกัดกัดอลู อืม
นุ่มกว่ากัดอลูด้วย
อืม
เพราะเดี๋ยวนี้กัดแข็งขึ้น
เราคิดภาพประมาณไม้เฟเดอเรอร์มั้ง
แต่ขาดเร็วกว่ากัดอลู
ไม้โจโควิชอะไรประมาณนี้
อ่าใช่
ตีก็จะ feel ประมาณนี้ให้ power ดีแล้วยังมี control ดี spin ก็โอเค
เป็นดี
อ่าแล้วมีอะไรครับ
ก็ตัวไบ soft ตัวไบกลมก็เป็นเรียกว่าไฮบริดได้มันก็เป็นระหว่าง
อืม
poly กับ poly ด้วยกัน zero กับ zinc ก็เยอะหรือไฮบริดกันระหว่าง Toroline ก็เยอะ
อืม
combination ของ Toroline ค่อนข้างเยอะคือไล่ไล่ให้ฟังคงจะเหนื่อย
<laughs>
แต่ของ Toroline มันจะเป็นการไฮบริดโดยอิงสีซะมากกว่า แล้ว ก็มี
Mach Ten Hyper G ลาว
อ่าอันนั้นก็เป็นไฮบริดที่ขึ้นเยอะแต่อันนี้มันเป็น setup มาตรฐานของ Solinco อยู่แล้วมันเป็น
อืม
ไอ Hypermark บี ดี อ่าที่ collab Bendress เราก็เลยทำ เอ็น ชุดนี้ออกมา
และอันนี้พี่พี่ว่าข้อดีคืออะไรคือส่วนตัวผมผมตีแล้วผมผมไม่ชอบเลยคือรู้สึกมันกระด้างแล้วก็บอลหลุดออกจากหน้าไม้เร็วคือไม่ค่อยอุ้มบอล
ก็จริงๆมันก็ช่วยเรื่องปัญหาไอบอลออกหน้าไม้เร็วของ Mark สิบได้ในระดับหนึ่งนะมันก็อุ้มขึ้นคือเพราะว่า
อ๋อ
Mark สิบข้างหน้ามันมันยิ่งไม่อุ้มหนักเลย
ก็คืออุ้มขึ้น อ่าถูก
อ่า แล้วก็ถ้าที่ลองขึ้น Hypermark บี ดี ขึ้นกับ Shift แล้วให้เส้นนอนหย่อนกับเส้นตั้งก็เป็น feel โอเคแต่ไม่ได้ขึ้นตึงอยู่แล้วก็แบบห้าสิบ สี่แปด สี่แปด สี่หกอะไรราวๆนี้
อืม
อ่าก็ก็ control ได้ดี มันก็ได้ feel แน่นๆของ Mark สิบแน่นๆไม่กระด้างแล้วก็ได้นุ่มของ Hyper G กลมมาคือมันเป็น เอ็น control ทั้งคู่แหละ เพราะว่า Hyper G กลมมันนุ่มแต่มันก็ไม่ได้ power เยอะ
แต่ก็คือแก้ปัญหา Mark สิบในแง่ที่ว่า
อ่าแก้ปัญหา Mark สิบที่มันดีดบอลทิ้งเร็ว
อ่ะก็คืออุ้มบอลมากขึ้นนิดหนึ่ง
ใช่ก็อุ้มบอลมากขึ้นก็ตีได้ง่ายคือก็ทำให้เอ็นที่มันไม่ไม่กระด้างนุ่มลงดีกว่า
อืม อืม
เออเพราะ Mark สิบเป็นเอ็นแข็งแต่มันไม่กระด้างก็ตีได้โอเคเหมาะกับคนตีแรงๆก็คือเอาง่ายๆจริงๆสำหรับพี่เอ Mark สิบจะไฮบริดหรือไม่ไฮบริดก็แล้วแต่เหมาะกับคนตีแรง
อืม
แต่ต้องแรงตลอดด้วยเบาไม่ได้เบาตีไม่ไป
แล้วเหมาะกับคนตีแฟลตมากกว่าสปินไหม
ก็เอาจริงๆพี่ว่าเหมาะกับคนตีแฟลตมากกว่ามันเข้าใจง่ายกว่าเพราะคนตีสปินหลายๆคนเอา Mark สิบไปตีมุดเน็ตมันดึงไม่ขึ้นเพราะว่าบอลมันออกหน้าไม้เร็ว
อืม อ่าถูก ใช่ผมก็เป็นอย่างนั้นปัญหาของผมก็เป็นอย่างนั้น
เออ เออ
คือมุดเน็ต
บอลมันออกหน้าไม้เร็วเกินออกออกจากเอ็นเกินไปเร็วเกิน
อืม
ดึงไม่ทัน นั่นคือปัญหา Mark สิบที่เจอสำหรับเวลาลูกค้ามาเล่าให้ฟัง
อืม อ่ะคำถามต่อไป ไหนๆพูดเรื่องนี้ละ เอ็นขึ้นสำหรับคนตีสปินกับคนตีแฟลต ต่างกันยังไงบ้าง
โดยปกติ
เอาเรื่องชนิดก่อนแล้วก็เรื่องความตึง
อ่ะ คนตีแฟลตเนี่ยส่วนใหญ่จะชอบขึ้นเอ็นกลม
อืม
ส่วนคนตีสปินถ้าแบบพวกนักกีฬาจริงๆเลยเขาก็ชอบเอ็นกลมนะ
อืม
อ่า แต่ถ้าเป็นแบบพวกตีที่แบบระดับ club player จะชอบเอ็นเหลี่ยม เพราะว่า racket head speed เขาไม่ถึงที่จะไปดึงเอ็นกลมให้มันได้ spin เท่าเอ็นเหลี่ยม
อืม
แต่นักกีฬาเขาชอบความ consistency ความเสถียรของการขยับตัวของเอ็นกลมมากกว่าเขาก็จะได้เอ็นกลมแล้วก็
ก็คือ ยกตัวอย่างอย่างซินเนอร์ก็ตีเอ็นกลม hop touch
เออเพราะพวกนั้นเขาเขาเขาตีเร็วพอให้เอ็นมัน
อืม
snap สร้าง spin ได้
อืม
เออแต่สำหรับ club player มันต้องการเอ็นแบบต้องการ ball bite จากเหลี่ยมของเอ็น
ก็คือเอ็นเหลี่ยมก็จะช่วยเรื่องการกัดบอลทำให้บอลหมุนเร็วขึ้น
ใช่มันช่วยกัดใช่แต่ปัญหาของเอ็นเหลี่ยมที่นักกีฬาใช้ยากกันตรงที่คือ เหลี่ยมมันหายเร็วพอเหลี่ยมหายปุ๊บ spin มันไม่เหมือนเดิมเออ consistency มันไม่ไม่ดีเท่าเอ็นกลม
อืม อ่ะเพราะฉะนั้นในเรื่องชนิดก็ ถ้าคนตี topspin ก็อาจจะชอบเอ็นเหลี่ยมมากกว่า พูดในแง่แบบ
ใช่
club player ทั่วไปแต่ถ้าคนตีแฟลตก็อาจจะชอบเอ็นกลมมากกว่าเพราะมัน consistent กว่า
อ่า อ่า มักจะชอบเอ็นกลม อ่า feel มันหนักแน่น
แล้วก็
กว่า
launch angle ก็อาจจะต่ำกว่า
ใช่
ถูกไหม
ต่ำกว่า
อ่ะแต่ถ้าในแง่ tension เนี่ยคือสำหรับผม อ่ะอย่างผมขึ้นเดี๋ยวนี้จะขึ้นไม่ค่อยตึงมาก
อ่า
แบบต่ำห้าสิบแล้วเดี๋ยวนี้ดูเห็นนักกีฬาขึ้นแบบพวก top เอ
ก็หย่อนลง
ที พี top ร้อยเงี้ยก็หย่อนลง
ใช่
เดี๋ยวนี้ก็ดูเฉลี่ยจะประมาณแบบ
เพราะว่าวงเดี๋ยวนี้มันเป็นวงสปิน
ไม่ถึงห้าสิบละ อ่า
พอเวลาตีสปินเวลาเราลากไม้องศาที่เรากระแทกบอลมันไม่ได้ส่งไปข้างหน้ามันส่งขึ้น
อืม
เพราะถ้าเราขึ้นตึงแล้วเราปัดบอลขึ้นข้างบนแทนที่จะส่งไปข้างหน้าเหนื่อย
อืม
เออเราก็เลยต้องขึ้นให้หย่อนหรือถ้าสังเกตนักกีฬาญี่ปุ่นไม่ใช่นักกีฬาญี่ปุ่นนะคนญี่ปุ่นส่วนใหญ่ที่วงสปินจัดๆเลยนะ ขึ้นหย่อนมาก
อืม
สี่สิบสองถึงสี่สิบสี่แล้วราวนี้ถ้าเยอะเลย หรือแม็กซ์สุดที่เจอก็สี่สิบหกราวๆเนี่ยที่เป็นคนญี่ปุ่นที่ไปเรียน สนามญี่ปุ่นนะนะ
ซึ่ง
มันก็ประหยัดแรงเขา
ข้อดีของการขึ้นหย่อนก็คือ อ่าหนึ่งคือเอ็นมันจะ movement ดีขึ้นถูกไหม
อืม
เส้นตั้งกับเส้นนอนมันจะดีดได้มากขึ้นเพราะงั้นถ้าคนตีสปินเนี่ยบอลมันก็จะโค้งกว่า
ใช่ ใช่
แล้วก็ อ่าเหมือนเอาแรงไปสปินแทนที่จะเอาแรงไปเหมือนกับดันบอล
ระยะเออใช่ ใช่ก็คือเราเอาเอาเราเอาแรงไปสปินแล้วให้เอ็นที่หย่อนมันส่งบอลไปแทนเรา
อ่า อืม
เออคือถ้าเราขึ้นเอ็นตึงเราต้องเอาแรงไปสปินด้วยแล้วส่งไปให้มันไปข้างหน้าด้วย ก็จะเหนื่อยหนัก
แต่ถ้าคนตีแฟลตอ่าเนื่องจากเราส่งแรงไปข้างหน้าก็อาจจะต้องขึ้นตึงกว่า
ใช่
อ่าถูกไหมเพราะว่าถ้าขึ้นหย่อนมันก็ออกไปนู่นเลย
เพราะว่าแรงเรา อ่าแรงเราส่งไปข้างหน้าตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
อ่า
เดี๋ยวพักสักครู่ครับ